สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีกันบ่สวัสดีวันใหม่นะมื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสตอนเช้าจ้ะอยู่นี่อยู่ที่นุ้ยอยู่นี่มันก็เป็นตอนตอนเช้าเนาะแล้วนุ้ยก็สิเอ่อมาเฮ็ดอาหารเช้ากินเจ้าของนี่ล่ะ มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอันสิเฮ็ดไข่แล้วก็มีไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็มีนม แล้วก็มีชีสแล้วก็มีไอ้น้ำจิ้มสุกี้นะจ๊ะมันมันแซ่บดีมันออกเผ็ดๆแหน่จักหน่อยนุ้ยมักกินแบบนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยเนาะจ้าโอเคจ้ะเราก็มาตั้งกระทะกันเลยเนาะให้กระทะร้อนๆแล้วเราค่อยเอาไข่ลงไป ระหว่างรอกระทะให้มันร้อนเราก็มาตีไข่กัน ไข่นี่เราใส่นมลงไปนุ้ยใส่นมถั่วเหลืองน่ะจ้ะเพราะว่าไอ้แฟนเพิ่นกินนมวัวอิหยังบ่ได้ก็เลยอยู่บ้านนี่ก็เลยต้องใส่นมถั่วเหลืองแทนจ้ะอันคนที่มีพวก kidney problem อิหยังน่ะมี kidney มีปัญหาเรื่องไตเรื่องหยังเรื่องไตนี่ล่ะจ้ะก็พยายามลดไอ้เขาเอิ้นหยังล่ะไขมันบ่หรือโปรตีนเออลดโปรตีนลง เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยนะจ๊ะโอเคจ้า ตอนนี้เราก็เทไข่ลงไปเลยเนาะกินหน่วยเดียวจ้ะ <laughs> มันก็เลยเบิ่งน้อยๆจ้ะโอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็สิเอาชีสมาใส่เนาะอืมเขาเอิ้นมอสซาเรลลาชีสจ้ะโรยลงไปเลยจ้ะใส่อีกจักหน่อยนึงมัก <laughs> จักหน่อยก็สิอ้วนในเฮ็ดกับข้าวดู๋ๆนี่ก็ได้ <laughs> แล้วเราก็สิใส่น้ำจิ้มอันสุกี้ลงไปเหยาะๆลงไป ให้มันได้รสชาติจักหน่อยอะจ้ะบ่ใส่หยังใส่แค่เนี้ยแล้วเราก็สิเอาตะหลิวนี่เคี่ยๆมันจักหน่อยคิดว่าคือสิพอดีแล้วล่ะผ่อนไฟลงจักหน่อย โอเค มาเบิ่งกันเด้อกับอันก็ม้วนมันลงไป เอานี่ <coughs> ขอโทษค่ะ นี่แหละจ้ะ จักหน่อยก็แล้วแล้ว แค่นี้ ตอนเช้าๆกินก่อนไปเฮ็ดงาน อยู่ได้เบิดมื้อเด้ เวลาไปเฮ็ดงานนี่มันก็สิเอ่อ มันก็สิยุ่งแหน่จักหน่อย บางเทื่อก็บ่ได้กินข้าวตอนเที่ยง ก็เลยต้องกินของที่มีประโยชน์แหน่จักหน่อยหนึ่ง มันจะได้อยู่ท้อง โอเคจ้า แล้วเรามาใส่จานแล้วไปนั่งกินกันเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิมาปอกอะโวคาโด พอดีพ่อบ้านเพิ่นกินเหลือไว้ เลยสิมาตัดกิน เอาไปกินกับไอ้ไข่ออมเล็ตของเราเนาะ อันอะโวคาโดนี่กินแล้วมีประโยชน์เด้จ้ะ มีหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังสิลงคลิปสั้นๆบอกดอกสรรพคุณมันมีหยังแหน่ ผู้ใดกินได้น่ะดีมากเลยจ้ะ อีกจักหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็สิบ่ค่อยคล่องเท่าใดเพิ่งตื่นนอน นี่จ้ะ เป็นจั่งใดน้อ กินข้าวเช้ากินข้าวแลงกันยังน้อ บ้านเราก็สิเป็นยามมื้อแลงเนาะ อยู่นี่มันก็เป็นตอนเช้า ก่อนสิไปเฮ็ดงานนะจ๊ะ อยู่นี่ก็ต้องไปเฮ็ดงาน กลับบ้าน กินข้าวนอน ตื่นเช้ามาไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิไปเอาไอ้อิหยังล่ะ องุ่นมาใส่ ใส่จานจักหน่อยหนึ่งเนาะ โอเคจ้า แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งจ้า
หน้าตาก็จะเป็นจั่งซี้จ้า โอเคจ้า แล้วเราไปกินกันเลยเนาะ
มาจ้ะ มา มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน